เน็ตเอเซนแม่งขึ้นห้าคนเดียวโอ้เอ๊ะ
โอ้ย
เอส ซี พี ไอ
เฮ้ยไปดิเขาคนที่เขาจะยิงมึงไปไปเดินไป
มาแล้ว
ไปไหนทางนี้เหรอไปเลย
ด้วยไม่งั้นมันยิงมึง
เออเดินตามมันด้วยไม่งั้นมันยิงมึง โอ
ไอ้
้
ไป
กูหลับตากูก็กูหลับตารัวๆเลยไม่รู้สึกอะไรเลย
พูดมากไป
<laughs>
โอ้ยชิดชิดมุมเลยเอ้ย
หน้าจอดำ
ทางนี้ทางนี้
ไอ้ก๊อตกูตามมึงอยู่ก๊อต
กูหน้าจอดำมา กูมองไม่เห็น
ไอ้ก๊อตข้างหน้าเราก๊อตพี่หนึ่งตัวหนึ่งตัว
เฮ้ย นี่
กูมองไม่เห็น
นี่เซนไว้
กูมองไม่เห็นนะ
สองโหวต
ถ้าเกิดคำสาบาน
กดเร็วไอ้หน้าโง่
ถ้าเกิดคำสาบานของกูเด็กขอ
อ่า
ขอให้กูตายพร้อมกับพวกมึง
อ่าเออตายไปเลยมึงอ่ะตายไปเลย
ได้ได้
ขอให้กูตายพร้อมกับพวกมึง
เห็นไหม
เออเฮ้ยไอ้นี่ไงห้องนี้
เออห้องนี้ต้องกดปุ่มก่อน
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้สัส
โอ้กูหลับตากูพริบตากูพริบตา
อยู่ดีก็โผล่มาเย็ดแม่
โอ้ย เฮ้ยใครอยากกระพริบก็รีบนะ
กดปุ่มก่อนกดปุ่มกดปุ่มเดี๋ยวกูกดให้
กูพริบกูพริบตากูจะกระพริบตา
อ้าวไอ้ก็ไอ้ เออเออ
แล้วก็ไปไหนวะ
เดี๋ยวกูไปละกูไปละ
ไอ้ยังก็หนี
<laughs>
อ๋ออ๋ออ๋อคอหักอ๋อ
อ้าวห้องอะไรวะเนี่ยพิสดารจริง
น่ากลัวจังเลยอ่ะ
เปิดประตู
เฮ้ย
เฮ้ยนี่ไงห้ามเอากวางทิ้งเข้าใส่ถังขยะ
เออ ระวังกวางออกมาจากถังขยะไอ้เหี้ย
ระวังกวางออกจากถังขยะ มาเร็ว เข้าขึ้นลิฟต์กัน
เอ้า
<laughs>
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเขา
เขาเหี้ยอะไรกูตรงกลาง
ไอ้เหี้ยมันอยู่กับมึงเลยเนี่ย อันนี้ใครวะ
กูกูเอง
เรามัน
มันอยู่ มันอยู่ข้างหัวไอ้เขาเลย
อ้า
ข้างหน้ากูมีหมาทำไงอ่ะทำไง
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่มีมันแค่ภาพลวงตาไว้เขา จริง
แม่ง
เขาโดนเกี่ยวอ่ะ
ภาพลวงตา
กูไปแล้ว
ไอ้เหี้ยเสียงหลงเลย
เฮ้ย
เอ๊ะ กูกระพริบตานะ
กูว่าเราต้องเดินไปแหละ
ใครจะกระพริบไหม
กู
กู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  กูพิมพ์ละ
กูอยากกลับให้กูไอ้เหี้ย
เฮ้ย
รอยเลือด What
เสียงอะไรวะ
เออมีเสียงอะ
เฮ้ยเฮียกดลิฟต์ดิ
ไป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 
กดลิฟต์ไม่ได้กดลิฟต์
อะไรวะ
รีบออกนะ
ไม่ได้
เฮ้ย
เออมันตาม
เปิดประตู
ไอ้เหี้ย
ปิดประตู
กูเจอคีย์การ์ดเลเวลสอง
ไอ้กูเจอรูปปั้น
เออไงกูเห็นแล้ว
เฮ้ยกูได้แผนที่
ฮะ
เฮ้ย
เฮ้ย
กู save ไปเลยกู
save
ไอ้เหี้ยอยู่ดีหันไปแม่งวึบมา ใครมันปิดประตูวะ
เฮ้ย
เอากระจกแตกแล้วช่วย
เฮ้ยใครปิดประตู
เชียร์คิมโม
เฮ้ย ไอ้มันอ่ะ
สมน้ำหน้า
เออกูเป็นคนปิดเองทั้งหมดเลย
ไม่แน่ปิดตาย
อ้าวแล้วกูเกิดข้างในด้วยไอ้ชิบหายละ
เดี๋ยวกูเปิดให้
ไอ้เปิดประตูนี้กูมองอยู่กูมองตูดมันอยู่เปิดดิเฮียเปิด
กูว่างเปล่า
อยากอยู่ในลิฟต์ตลอดไปเลยอ่ะ
เออเฮีย
รู้สึกปลอดภัยอ่ะ
เออไม่มีข้าวกิน
โอ้ห้องนี้อีกแล้ว
นำดิกูนำเองก็แล้ว ไอ้ save ก่อนเลยเฮีย ไอ้พวกเฮีย ไปคนเดียวก็ได้ว่าก็ไม่กลัวละไปละเฮีย
เออพวกเราขึ้นไปหาเขาดีกว่า
ลงลงลง
อันนี้มันคือลงลิฟต์เหรอ
เออเพราะมันมันเป็นห้องใต้ดินไม่ใช่เหรอ
หรือว่าคุณนึกว่าชั้นใต้หลังคา
เฮ้ยเฮียเสียงเฮียอะไรไม่รู้ โอ้ค้างเลย
ถอดหน้ากากก่อน เขา save เขาเขา
คือตอน
save เขา save
คือตอนนี้พวกพวกเราต้องระแวงไอ้ตัวที่มันจะกระชากเราลง
เต็มแล้วเต็มแล้ว
เฮ้ยกูเมาอ่ะกูเมาเฮ้ย
ไปมากเลย เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เหี้ย
โอ้ยเฮีย
ไอ้เหี้ยเปิดประตูไปเหี้ย
โอ้ เฮ้ย
มาละ
กูจะจิ้งจก ได้
เฮ้ยเอาว่ะ
โอ้มึงพวกมึงดำเลยนะ
ชั้นสองว่ะก่อนห้องวงจรปิด
ห้องวงกรปิด
โอน
เฮ้ยอะไรอะ
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยใครเดินวะปิดประตูดิแซงเสียง
อย่างไรอะ ปิดไม่ได้
ปิดไม่
ใครเดิน
มันปิดไม่ได้
ได้ มันห้ามปิด
หมออีกา
หมออีกล้วยหัวคาหมออีกล้วยหัวคา
หมออีโก้ ซ่อนตัว ระวัง
เฮ้ยเฮีย
ใคร
หมออีโก้
ใครไอ้น้อง
โอ้ไม่กว่า
เฮียวะมาได้ไงเนี่ย